เอ็มหลานอดีตรัฐมนตรีวืดประกันรอบ 3 ชี้คลิปแอบถ่ายมัดตัว วันที่ 6 กันยายนค่ะ 15:30 น.ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำสั่งในคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายอภิดิษฐ์อินทุลักษ์หรือเอ็มอายุ 33 ปีหลานชายอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศผู้ต้องหาคดีข่มขืนนักแสดงสาวอายุ 22 ปีในรีสอร์ทแห่งหนึ่งย่านนาคนิวาส 2 จากกรณีเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทนายความยื่นคำร้องครั้งที่ 3 พร้อมหลักทรัพย์เงินสด 400,000 บาทขอประกันตัวซึ่งในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธโดยก่อนหน้านี้ศาลอาญาไต่สวนพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยและพยานคู่ความทั้งสองฝ่ายแล้วโดยในวันนี้ค่ะมีการเบิกตัวนายอภิดิษฐ์หรือเอ็มผู้ต้องหามาในวันนี้ด้วยโดยศาลอาญาพิเคราะห์ว่าจากการไต่สวนคำร้องขอประกันตัวเห็นว่าการที่จำเลยมีการนำคลิปที่มีเหตุกระทำชำเรามาเป็นพยานหลักฐานในการไต่สวนประกันส่อเจตนาว่าจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานศาลจึงมีการยกคำร้องค่ะนายอภิดิษฐ์ก็เลยกล่าวว่าอยู่ข้างในลำบากมากหวังต่อสู้คดีถึงที่สุดเมื่อถามถึงคลิปที่แอบถ่ายผู้เสียหายนายอภิดิษฐ์ปฏิเสธตอบคำถามด้านทนายความของผู้ต้องหาค่ะก็มีการเตรียมยื่นขออุทธรณ์คำสั่งไม่ให้ประกันตัวต่อไปค่ะ